สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนลินนิภา นานประโคน เลขที่ 63 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสรุปประเด็นสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเรื่องที่หนูจะมาสรุปนะคะ ก็จะเป็นของเรื่องของ Air Carbon นะคะ ซึ่ง Air Carbon นะคะ เป็นพลาสติกทางเลือกที่ผลิตจากก๊าซเรือนกระจกค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นจากแนวคิดของมาร์ค เฮอริมานะคะ จากมหาวิทยาลัยปรินซ์ตันนะคะ ที่ตั้งคำถามว่าก๊าซเรือนกระจกสามารถนำมาใช้เป็นทรัพยากรได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเขาจึงเข้าร่วมก่อตั้งของบริษัท New Light Technology นะคะ ในปีพ.ศ. 2003 ค่ะ และพัฒนากระบวนการคิดการผลิตพลาสติกจากก๊าซมีเทนนะคะ ซึ่งมีต้นทุนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าพลาสติกจากน้ำมันค่ะ ต่อมานะคะเป็นกระบวนการในการผลิตนะคะ เริ่มจากการดักจับก๊าซมีเทนนะคะ จากแหล่งต่างๆนะคะ เช่น ฟาร์มโคนม โรงบำบัดน้ำเสีย และหลุมฝังกลบนะคะ จากนั้นนะคะจะนำก๊าซมาผ่านเครื่องปฏิกรณ์นะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็นโพลิเมอร์เหลวนะคะ และแปรรูปเป็นเม็ดพลาสติกค่ะ ซึ่งแม้จะยังมีข้อกังขาเรื่องความสามารถในการลดการปล่อยคาร์บอนก็จริงนะคะ แต่ว่า New Light นะคะ ได้พิสูจน์แล้วว่า Air Carbon นะคะ สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ทั้งในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ และก็เฟอร์นิเจอร์ และสามารถแข่งขันกับพลาสติกจากน้ำมันได้ทั้งด้านราคาและสิ่งแวดล้อมค่ะ ส่งผลให้บริษัทและนวัตกรรมนี้นะคะ ได้รับรางวัลมากมายเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ